วันนี้ เอาปูนลง เพื่อซ่อมบ่อน้ำของเรา <laughs> มันไม่ใช่บ่อน้ำมันมันไม่ได้เป็นบ่อน้ำหรอกเป็นเหมือนท่อท่อนี่ ท่อของน้ำเนี่ย มันแข็งไงถ้าหากว่าอากาศมันหนาวเนี่ย ก็เลยเดี๋ยวต้องปิดปิดตรงนี้ให้หมด ซีลให้หมดแล้วก็ไม่ให้น้ำเข้าตรงนี้ด้วยอันนี้เป็นแท้งน้ำ แล้วก็มันจะมีท่อยาวยาวลงไปถึงข้างล่างใต้ดินเพื่อเป็นน้ำบาดาล เดี๋ยวนี้เราทำหลังคาอยู่ นี่เราโบกปูนเพื่อไม่ให้มันหล่น ก็ เศษมงเศษไม้เราก็เผาวันนี้วันนี้มันตรุษจีนที่เมืองไทยนะ แต่เราไม่ได้เผาไหว้เจ้านะเราเผาไม้ เผาเศษไม้เนี่ย บ้านเก่าๆมันก็มีเยอะแยะหมดเลยของเต็มไปหมด เอาลงไปสักอันนี้ นี่ก็เผา อยู่ที่นี่ก็ซ่อมบ้านไปแล้วก็ ซ่อมฟาร์มไปดูว่าตรงไหนแก้ไขอะไร ไม่ได้ตรงไหนหรอกแก้ทุกที่เลย <laughs> อันนี้ก็ถ่ายถังไว้เป็นที่ระลึก อันนี้ช่วงที่กำลังโบกปูนลงไปแล้วก็ต้องใช้ไอ้รถแทรกเตอร์เนี่ยมายก เนี่ยตัวปูนเพื่อให้มันยึดติดกันไม่หล่นลงมา บ้านเราก็ซ่อมไปเรื่อยๆไม่รีบเพราะอยู่เอง อันนี้เราไปทำรางข้างนอกอีกฝั่งหนึ่ง เป็นรางท่อน้ำออกจากบ้าน แล้วก็ เมื่อเช้านี่ปักเสาหน้าบ้านต้องทำเสาใหม่ ต้องวางเฟ้นเพราะว่าวัวมันมากินเราจะปลูกผักหน้าร้อนปีนี้เนี่ยปลูกไม่ได้ วัวมันกินหมดต้องทำเฟ้นใหม่ ดูนั่นน่ะ บ้านนั่นน่ะบ้านไก่อย่างดีนะวัวมันทำจะเป็นอย่างนั้นน่ะคิดดูดิ เละหมดเลย ส่วนนี้คือท่อที่เอาหินมาลงเมื่อกี้เนี่ย เหมือนเป็นห้องครัวไงก็มีน้ำไหลออกมาเงี้ยก็ไหลไหลออกไปเลย ซ่อมหลายอย่างบ้านนี้อยู่ไปซ่อมไปหลายปี ไม่ต้องซีเรียส ทำบ่อน้ำต่อ